ราศีสิงห์ที่สง่างามและมั่นใจ ดาวพฤหัสบดีในเดือนนี้กำลังเคลื่อนตัวเรียงตัวอย่างพิเศษ เสมือนแสงทองส่องประกายสว่างไสวัย เปรียบเหมือนราชสีห์ที่ย่างก้าวอย่างฟ้าประทาน โอกาสชีวิตให้สดใส ช่วงเวลานี้จึงเป็นโอกาสทองของคุณที่จะก้าวสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน การเงิน หรือความก้าวหน้าส่วนตัว ดวงดาวที่ส่งพลังอำนาจมาหาคุณตรงนี้ เชื่อมโยงกับพลังบารมีอันสูงส่ง ที่จะพาคุณผ่านทุกอุปสรรค และสร้างความมั่นคงในชีวิตได้อย่างแท้จริง ราศีสิงห์โดดเด่นด้วยบุคลิกเป็นผู้นำที่ชัดเจน มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง และความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามทุกปัญหา ดาวอาทิตย์คือดาวประจำราศีส่งเสริมความอบอุ่น มั่นใจ และพลังงานบวกให้คุณตราตรึงใจผู้คนรอบข้าง เดือนนี้ดาวพฤหัสบดีเหนือฟากฟ้ากำลังเสริมแรงให้ดวงชะตาของคุณ จากเรื่องเล็กๆ อาจกลายเป็นโอกาสใหญ่ พร้อมให้คุณสร้างความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ทั้งนี้ก็ยังมีเรื่องที่ต้องระวัง หากไม่รีบจัดการเดินหน้าด้วยสติและความมุ่งมั่น โอกาสนี้อาจหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย ลึกลงไปในดวงชะตา เดือนนี้คุณจะพบว่าด้านการงานนั้น ดาวพฤหัสบดีจัดวางในตำแหน่งที่ส่งเสริมการก้าวหน้า โดยเฉพาะตำแหน่งลัคนาที่สิบ ซึ่งเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงและอาชีพทำให้คุณได้รับการยอมรับจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน งานที่มอบหมายจะสำเร็จด้วยดี และมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือขยับขยายหน้าที่ใหม่ ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาว ด้านการเงินจะมีรายได้เสริมและโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ส่วนความรักสำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาเสน่ห์แรง ส่วนคนมีคู่จะได้ขยับความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่แน่นแฟ้นมากขึ้น สุขภาพควรใส่ใจเรื่องระบบไหลเวียนเลือดและหัวใจ หลีกเลี่ยงภาวะแรงกดดันและความเครียดสะสม ดาวพฤหัสบดีในราศีสิงห์นี้เรียกได้ว่าผสมพลังส่งเสริมความรุ่งโรจน์กับบทเรียนที่ต้องผ่าน ความขยันและความรับผิดชอบจะนำคุณผ่านทุกอุปสรรค กรรมเก่าที่สะสมไว้จะถูกสะสาง แม้บางช่วงจะมีแรงกดดันเข้ามา แต่เป็นสัญญาณที่เตือนให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จในอนาคต ช่วงเวลาที่โชคดีที่สุดคือช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนนี้ จึงควรเร่งมือทำทุกอย่างในช่วงนี้ให้ดีที่สุด เพื่อช่วยเสริมดวงและเร่งพลังบารมีให้ท่านราศีสิงห์ เราขอแนะนำพิธีเสริมบารมีในที่ทำงาน เป็นพิธีกรรมโบราณที่มั่นใจได้ว่ามีพลังสูงและเหมาะสมกับบุคลิกของท่านที่ต้องการให้เกิดความก้าวหน้าและอำนาจในหน้าที่การงาน พิธีเสริมบารมีในที่ทำงาน วัตถุประสงค์ เสริมความมั่นใจ เพิ่มอำนาจบารมี และขจัดอุปสรรคในงาน อุปกรณ์ ธูปหอมเก้าดอก พระพิฆเนศองค์เหล็กสำหรับบูชา ดอกดาวเรืองเก้าดอก เสื้อผ้าสีเหลืองหรือสีทอง พานบูชาหรือโต๊ะสะอาดสำหรับวางเครื่องบูชา วันเวลาที่เหมาะสม วันอาทิตย์ช่วงเช้า เจ็ดถึงเก้า โมง ขั้นตอน หนึ่ง แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีเหลืองหรือทอง อาบน้ำให้สะอาด และเตรียมสถานที่ทำพิธีให้เรียบร้อย สอง จัดโต๊ะบูชาพระพิฆเนศให้สะอาด วางพระพิฆเนศไว้ตรงกลาง และล้อมรอบด้วยดอกดาวเรือง สาม จุดธูปหอมเก้าดอก กล่าวคำบูชาพระพิฆเนศสามรอบด้วยความเคารพ สี่ สวดคาถาพระพิฆเนศหนึ่งร้อยแปดจบ หรือเก้ารอบหากไม่สะดวก โดยให้โฟกัสที่เป้าหมายความก้าวหน้าและบารมี ห้า อธิษฐานว่าขอพระพิฆเนศผู้ทรงพลัง โปรดเปิดหนทางให้ข้าพเจ้า ได้รับความสำเร็จในงานการ ได้รับการยอมรับและเลื่อนตำแหน่งโดยรวดเร็ว ปราศจากอุปสรรคและขจัดปัญหาต่างๆ หก นั่งสมาธิหรือภาวนาต่ออีก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อรับพลังบารมีจากพิธี เจ็ด หลังเสร็จพิธีให้จัดเก็บธูปและดอกไม้ที่ใช้แล้วอย่างเคารพ และเปิดโอกาสให้พลังงานบารมีไหลเข้าสู่ตัวท่านอย่างเต็มที่ ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ในช่วงนี้ ให้ความเคารพในพิธีและทำด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง ผลที่คาดหวัง ภายใน สามสิบ วันจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงสำคัญ เช่น มีโอกาสได้รับคำชื่นชม เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้งานใหม่ที่มีบทบาทมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความมั่นใจในตนเองสูงขึ้น และพลังงานในที่ทำงานดีขึ้นอย่างชัดเจนคำเตือนสำคัญในการเดินหน้าด้วยดาวพฤหัสบดีนี้ คือการรักษาความสมดุลของชีวิต อย่าให้ความทะเยอทะยานทำให้เลยสุขภาพ หรือความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว การพัฒนาตัวเองควบคู่กับการทำพิธีเสริมดวง จะนำมาซึ่งผลลัพธ์อันงดงาม เมื่อพิธีเสร็จแล้ว แนะนำให้ใส่สีทองหรือเหลืองในวันอาทิตย์ต่อเนื่อง เพื่อช่วยเสริมพลังบารมี และจัดโต๊ะทำงานให้สะอาดเป็นระเบียบ พร้อมตั้งพระพิฆเนศหรือเครื่องรางที่เสริมพลังเฉพาะราศีสิงห์ไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม เช่น ทิศตะวันออกเฉียงใต้นอกจากนั้นควรฝึกปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ เช่น การนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ เพื่อช่วยรักษาจิตใจให้สงบ และเปิดรับพลังบวกจากจักรวาลได้อย่างเต็มที่ การมีจิตใจมั่นคงและความเชื่อมั่นในตนเอง จะเสริมช่วยให้พลังดาวพฤหัสส่งผลดีเต็มที่ต่อตัวท่าน เดือนนี้คือฤกษ์ดีที่ราศีสิงห์จะพลิกชีวิตให้รุ่งโรจน์ คุณคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง ด้วยการใช้โอกาสและพลังบารมีที่ดาวพฤหัสมอบให้ ขอให้มั่นใจและกล้าก้าวเดินอย่างเต็มที่ อย่ากลัวอุปสรรค เพราะพระพิฆเนศผู้ทรงพลังจะช่วยผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านที่เกิดราศีสิงห์ได้รับพรสูงสุด มีชีวิตรุ่งโรจน์โชคดีและสุขสมหวังในทุกด้านตลอดเดือนนี้และตลอดไป สาธุ